ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับก็ วันนี้นะครับบ่าวแพ็กอยู่ใน มาอยู่ที่ศาลปู่ตาจันนะครับผมก็ มาถึงนี่โอ้ลมค่อนข้างจะแรงนะครับท่านผู้ชม นี่ตั้งแต่ผม มาถึงนี่ก็คือ ใบไม้เต็มเลยนะครับนี่น่าจะหล่นมาจาก ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม ใบไม้เต็มเลยนะครับ ที่ศาลปู่ตาจันนะครับ ก็ นะครับ มาตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับเลข CMC เข้าเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ3ตัวเลยนะครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทั้ง ใน YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ ในการเดินทางนะครับแล้วก็ ค่าทั้งค่าน้ำมันทั้งค่า นะครับซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วผลไม้ขนมนะครับ เพื่อจะเอามาไหว้ศาลต่างๆนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับนี่ใบไม้เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ สาธุ หลานมากราบมาไหว้ เอาของมาถวายที่เราเด้อปู่ศาลปู่ตาจันเลย นะครับ ด้านหลังก็คือ ลมนะครับ ครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดธูปนะครับบอกกล่าว นะครับศาลปู่ตาจันนะครับขอโชคขอลาภเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวเรามาเตรียมของที่จะ มาถวายนะครับศาลปู่ตาจันนะครับก็ งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเลขเข้า3ตัวเต็มๆนะท่านผู้ชมนะครับโอเคครับเดี๋ยว มาเตรียมของกันเลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ FC นะครับแม่แม่ FC นะครับที่ร่วมบริจาคนะครับซื้อ ของมาถวายนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็แน่นอนครับจะมาขอเลข CMC นะครับ ขอเลข CMC แล้วก็เลขธูปเช่นเคยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเตรียม จานก่อน จาน จาน ไหนนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ลงคลิป ติดต่อกันมากนะครับท่านผู้ชมก็ งานค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ คือใบไม้เนี่ยข้างล่างนี่เต็มเลยนะครับ ผมจุดเทียน ผมจะจุดธูปแล้วก็เลขธูปไปด้วยเลยนะครับ ที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะครับผม มาตามต่อนะครับนี่งวดนี้ ครับ ผมว่าแล้วนะครับงวดที่แล้วนี่ก็คือเหมือน มีอะไรโดนจิตโดนใจนะครับ ซึ่งงวดนี้ก็ เหมือนกันครับก็มาตามเช่นเคยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามานะครับบอกกล่าวนะครับศาลปู่ตาจันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุลูกหลาน ช่องบ่าวแพ็ก Channel พร้อมกับ FC ที่ได้มาเบิ่งที่ ได้โชคได้ลาภนำศาลปู่ตาจันนะครับมื้อนี้ ลูกหลาน ได้นำของมาถวายทั้งน้ำแดงทั้งขนมผลไม้นะครับเอามาถวายปู่ นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้นะครับให้มา รับ หยิบหับจับเอานะครับ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ มาขอโชคขอลาภเลขเซียมซีกับเลขธูปไปฝาก FC ลูกหลานขอมาเป็นสะพานบุญไปฝาก FC เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับขอให้ศาลปู่ตาจันนะครับโปรดดลบันดาลให้เห็นให้ลูกได้เห็น3ตัวตรงๆให้ FC ได้โชคได้ลาภได้ร่ำได้รวยเบิดหนี้เบิดสินเด้อขอให้ช่องบ่าวแพ็ก Channel ดังๆเฮงๆปังๆเลขเข้าทุกงวดทุกงวดเด้อให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภหลายๆเด้อสาธุนะครับท่านผู้ชมก็นะครับ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงทายนะครับ เลข CMC นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบนะครับครั้งที่แล้วนี่เข้าเลข CMC เต็มๆนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ปูผมคิดว่าปูก็น่าเสียหายคือกันนะครับอิมานิวัฒนถาทิวาทิฏฐิปะวาเทวิตันทนะถามิโยโหตุสาธุสาธุให้ผู้หยิบออกมาเด้อเลขไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้หยิบออกมา3ตัวตรงๆเด้อปู่สาธุหมายแรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลข7เอ้ยหมายเลข1นะครับ1กับ7พี่น้องกันนี่มองผมมองยังพูดออกหมายเลข7เลยนะครับท่านผู้ชมหมายเลข1นะครับหมายแรกนะครับ หมายเลข1ครับหมายที่2ครับนั่นหมายที่2นะครับ หมายเลข7นะครับ17นะครับ7กับ1ก็พี่น้องกันนะครับผมครับหมายสุดท้ายสาธุ หมายที่3นะครับ หมายเลข2ครับท่านผู้ชม หมายเลข2นะครับ172นะครับ หรือ772หรือ112นะครับท่านผู้ชม หรือ712นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเลขธูปกำลังไหม้เลขธูป เหมือนจะเป็นเลข7นะท่านผู้ชมนะ อันแรกนะครับก็ นะครับFC ท่านไหนนะครับที่อยากร่วมทำบุญนะครับกับศาลไม่ว่าจะเป็นศาลปู่ตาจันศาลต่างๆนะครับที่บ่าวแพ็คได้ไปนะก็ สามารถร่วมทำบุญได้ร่วมบริจาคร่วมสนับสนุนได้นะครับผม ก็จะเอามาเป็นค่าน้ำมันนะครับแล้วก็ค่าซื้อผลไม้ซื้อดอกไม้ซื้อน้ำแดงนะครับมาถวายปู่นะครับผมก็ขอบคุณแม่ๆที่ร่วมบริจาคร่วมทำบุญด้วยนะครับผมสาธุสาธุขอให้ ผลบุญนี่ไปถึงแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งเลขธูปใหม่นะครับ172นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขเซียมซี่กับเขา แต่แน่มากนี่ก็ยังเห็นอยู่271ผมว่าปังแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ รอบๆนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่า เหมือนลมแรงนะครับเหมือนพายุจะเข้าแต่ว่าฝนยังไม่ตกนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู บริเวณรอบๆนะครับก็ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับวันนี้ นะครับบึ้มๆมาเลย ผมใส่เกือบก่อน ลมแรงปวด นะครับ คือ แต่ว่านะครับ โอ้โห คุณผู้ชม เอาผมก็บ่กล้าอยากออกไปข้างนอกมาแน่นอนย่านกิ่งไม้มันหล่นใส่หัว นะครับ คือเนี่ยครับ วันนั้นน่ะที่ผมมาเนี่ยผมเจอ2ครั้งแล้วท่านผู้ชมคือเหมือนมีเป็นวิญญาณนะ ข้างหลังนี่แหละท่านผู้ชมนะ ลองไปย้อนดูนะครับ กลางวันแสกๆนะครับ มาเจออยู่ตรงนี้แหละนะครับเหมือนอยู่ด้านหลัง ศาลนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเนาะ ผมก็มาดีนะครับไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มา เจตนาไม่ดีนะครับผมมาขอโชคขอลาภกับปู่เด้อ นั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ใบไม้ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าถึงกวาดตอนนี้นะครับ ใบไม้ก็จะหล่นมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอให้พายุสงบลงนะครับผม โอเคครับ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ แสดงว่านี่ครับมีชาวบ้านนะครับมาตัดต้นตะกบ ออกไปแล้วนะครับ หมู่นี้คือจังมันเป็นต้นตะกบมันยื่นเข้ามาในหมู่นี้เนาะครับอันนี้ก็เริ่มยื่นเข้ามาแล้ว เนาะ โอ้ ตกใจเบิด ก็จะประมาณนี้นะครับผม คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็จะ บีบแตรนะครับขอโชคขอลาภนะครับขอพรกับศาลปู่ตาจันนะครับ บริวารเยอะมากเลยนะครับผม คนที่ซื้อมาถวายนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างใน นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจเพราะรอบๆก็ข้างหลังก็เป็นป่าเนาะท่านผู้ชมไม่น่ามีอะไร นี่ครับอันนี้เข้าเต็มๆเลย โอ้ไม่ใช่นี่อันนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับเนี่ย2559เนาะ13 เมษา จานนี้ก็คือการเขียนนะครับการเขียนลง วันที่นะครับ อันนี้เป็นใบลานนะครับท่านผู้ชม ใบลาน ครับ จานเมื่อวันที่13 เมษายน 2559 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอเลขธูปไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็มาแล้วเอ้าท่านผู้ชม72เอาแล้วท่านผู้ชม เลขธูปกับเลขเซียมซี่ตรงกันถ้าเลขตัวเดี๋ยวรอรุ่นตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นจังใดนะครับผม อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น เล่มเซียมซีนะครับถ้า อันนี้ผมจะ เป็นเซียมซีของผมเองนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นของอยู่ที่นี่นะครับก็จะเป็นหมายเลขที่ เหมือนเป็นดูดวงนะครับ นะครับตรงนี้ นะครับ เพิ่นมักไก่บ่ท่านผู้ชม ไก่เต็มอยู่นะครับรูปปั้นไก่รูปปั้นเสือข้างล่างไก่เพิ่นก็หลายนะครับ นะครับเห็นกุมารน้อยไหมครับ อยู่ข้างในนะครับ กุมารน้อยอยู่ข้างใน กุมารน้อยเพิ่นก็มาก็มีเนาะ เพิ่นมักไก่แล้วนี่นะครับท่านผู้ชม ผมก็มีผลไม้รากไม้เนาะ ธูปเทียนมาถวายปู่ ครับ เพิ่นสูบยาทวนๆอยู่ท่านผู้ชม เห็นบ่ มาทวนๆเลย นี่ครับเลขธูปก็ได้ใหม่เบิดแล้วเนาะท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งบัดนี้ เลขธูปนะครับศาลปู่ตาจันนะครับ ข้างบนนี่เป็น7นะท่านผู้ชมนะ726นะครับ726หรือ126หรือ129หรือ729นะท่านผู้ชมนะ เอาละครับบัดที่นี่ เลขตรงกันนะครับ72นะครับ โอเคครับผม726นะครับ งวดวันที่16กันยายน2567นะครับให้เฮงๆปังๆเด้อศาลปู่ตาจัน ร้านมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณานะครับ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม สำหรับช่องบ่าวแพ็กนะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16กันยายน2567นี้เท่านั้นนะครับผม นะครับก็เลขธูปนะครับ726นะครับหรือ729หรือ126หรือ129นะครับ โอเคครับผม ปังๆนะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ FC นะครับผม โอเคครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นไม้อะไรหรือว่าเป็น ทำมาจากอะไรนะครับก็ สาธุนะครับผม FC ปังๆเฮงๆรวยๆเด้อปู่ตาจันเลย งวดเพิ่งหัน FC ก็ได้โชคได้ลาภนำปู่ งวดนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก ช่อง บ่าวแพ็ก Channel นะครับมาขอโชคขอลาภกับปู่อีกนะครับ บางหันคนเบิ่งบ่ค่อยหลายปานใด งวดนี้ก็ให้ปู่ดลบันดาลให้คนเบิ่งหลายๆนะครับให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ตาจันนะเด้อ นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่องบ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าตอยคอมมิเซนต์น้องน้ำ Channel นะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม ขอให้ FC เฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC นะครับผมที่จะร่วมสนับสนุนนะครับ ทำบุญนะครับกับศาล ต่างๆนะครับหรือสนับสนุนค่าน้ำมันนะครับแล้วก็ซื้อ นะครับของมาไหว้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนขนมผลไม้นะครับผมก็ ผมจะปัก หมุดเลขบัญชีนะครับ ของผมนะครับไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็นะครับให้ FC รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะกราบลาปู่นะครับแล้วก็จะลา FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับผม ขอให้ FC เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านครับผม โอเคครับ สาธุลูกหลานจะกลับบ้านแล้วเด้อขอให้ปู่ ดลบันดาลให้ลูกหลานขับขี่รถปลอดภัยนะครับ สาธุ เอา ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ ไปแล้ว โอ้ขนลุก ขนลุกท่านผู้ชม เฮ้ย เอาโอ้กลางวันแสกๆด้วยนี่ เอาแล้วท่านผู้ชม โอเคครับผม ผมขอกราบลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม